นี่ไปวะนะ
อืม
โอ้ย สิจิ๋วบ่เสียมันจักน้อยแล้วบัดนั้นอือ
อ่า
วันหยุดแถวนั้นน่ะล่ะ ก็ซื้อตัวมามันออกมาจากทางโรงเรียน
มีกระสือที่บ้านเฮาเนี่ย
ทางโรงเรียน
เอ้
เฮ็ดปีนั้นก็บักหนุ่ม ขำขำ ขำหน้าโกไปไปหน้าจะจวบไปเขากลางโคกเรียน
อืม
ไปใส่ไปก็บักหนุ่ม จนได้มา นอนอยู่กับบักเขียนก็ไปเขียนไว้ ถึงนอนไม่เก่า ถึงเราไม่เคยมึนนอน
ใส่น้ำกินน่ะใส่ไก่ใส่
มีไหม นี่เด้อ
ติดตามหัวหน้าซอยพาเซครับ ก็จะมาทำอะไรการอาหารครับวันนี้ครับ เป็นไงโอ้เจ็ดเครื่องหนึงก็พอได้นี่
อืมเราจะพอแล้ว
เฮ็ดหลายมันกินบ่เบิดแล้วก็ เอาไปแต่เฮ็ดแนวอื่นนำโอ้ บิ๊กเลยว่ะ เออ ของแท้ภาคอีสานเลย เอาจัดการ
ไอ้ไม่ตู้ด้วย
ไม่เอา
ไม่ตู้ไม่ตู้
มันดีเสียบทั้งนั้นดีว่าอย่างดีข่อยเลี้ยวยังเห็นเลย
มึงคนละ
เออ โอ้
ตอนนี้หน่อยเรียกล้มมึงกี่หยาบ
อืม ต้มจะลืมหรือเปล่า
เอาท้ายฝั่งนั้นเอาเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดคือเจ็ดเจ็ดแม่หรือเจ็ดเจ็ด ท้ายฝั่งอยู่
เอาเจ็ดก่อน
ฮะ
เจ็ดก่อน
เจ็ดเบิด
เปิดไป
เบิดแล้ว
อ่าก็เดี๋ยวก็เอาไฟผ่ากันเลยจะจะเห็ดหลายได้อท่าน เอา ไฟผ่ากันเลย โอเคไก่ครับ กินกันครับวันนี้วันน้ำซอยไปสิ เขียนเขียนหัวป่ะนี่ ไม่น้ำสดเด้อแต่ว่า อ่ะ โอ้มันเกิด
นี่คือเกณฑ์
นะ action
สวัสดีไหม
เอาสวัสดีครับพี่น้องเอาทักทายพี่น้องเลยหัวหน้าน้ำช่วย
สวัสดีไหม
อืม
สวัสดีพี่น้องครับ แล้ว
ผมเนี่ย
ผม
หัวหน้าสวัสดี
กับ ผมผมหัวหน้าถ้วยประเทศครับ ว่าตัวนี้มันกำลังกลับขึ้นมาเชื่อใครนะครับ ห่างเหินไปดูนะครับเมื่อนี้ผมมีเวลากัน
ปวดหัว
เมื่อหากันสักเพียงครับ
ปวดหัวนั่นเนี่ยปวดหัวนั่นเนี่ย
อืม
มากินหูไก่กัน
ผมเชียร์ใครผม ลูกหลานช่วยพระเชียครับ คนเชียร์กระลุมครับ แบบเดี๋ยวว่าจังไหนนั่นก็
เป็นหัวหน้า
ขออมุนตา ขอกุมหลังเด้ออืม
เป็นหัวหน้าไทยประเทศ
หัวหน้าช่วยไปใช้ครับแต่สมบูรณ์ลูกพี่ลูกพี่ลูกน้องไปหมดครับ
ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว เดียวผมเดียว
ไปหมดทุกคนครับ
เดียวเดียว เป็นเป็นหัวหน้าเลย
ต่อไปผมก็เป็นหัวหน้า
หัวหน้าก็ตายไปไปไป
เดี๋ยวนี้ผมเป็นหัวหน้าแล้ว
อืม
ตัวตัวตัว ผมเป็นหัวหน้าครับหัวหน้าช่วยไปใช้ครับ
หมู่
เดียว
ออกจาก
นั้นตายหมดแล้ว
ออกจากเห็น
เอาถือไว้ถือไว้ถือไว้
ออกจากเห็นไม่จังไปถึงช่วย เห็นเท่า พูดครับ
ไหววะเอาไปเลยมั้ง
ขอ ขอสิ่งที่คิด
สือมันแน่ใจ
ขอคุ้ม คุ้มหนอนนะ
เสือมือมันแน่
ครับ
เอาละครับ มื้อนี้ก็ผมบ่าวจา กับผ้าหัวหน้าไอ้ลุ่มช่วยซอยบาเซมาแล้วครับ จาก เอฟ ซี ที่ถามหาว่าเป็นจังไดคือบ่เห็นหัวหน้าซอยบาเซเนี่ย
อ่า
มื้อนี้จะพามากินไอ้อูไก่นะครับอูไก่ใช้บุญเสนนะครับ
อืม
อ่าทักทายครับมื้อนี้ก็เป็นบ้านๆนะครับไอ้เบ้าไทยบ้านนะครับบ่ได้มีพิธีตองหลายๆ
อืม
อืมใส่ถึง
อืม
อ่า
ใส่ถึง
แต่ว่าหัวไอ้หัวหน้าซอยบาเซก็ที่ว่าสิออกรายการตัวนี้ก็ตึงครั้งแล้ว
เออเปียแล้ว
เออ ดีใจแล้วครับเออครับเอา
อืม
ใส่ถึงมือให้ก่อน
เอาไปนี่เอาไปนี่
เอาเอาจักเอา
เต็มแล้วครับว่าเต็มถังแล้วเอาจังไงเพียงพี่น้องมาไหม
เออ
โอ้ยว่าแล้วข่อยบอกแล้วว่าจะอยู่ก้อนมา
เออ
เออ เอา
จาก
เอานี่นี่เอาเขาบอกนั่นก็กินเขามา
กิน
เอากินแซ่บๆให้พี่น้องเนี่ยเอา
กูไก่ กินให้เพิ่นมั้ง
เอากินแซ่บๆเด้อเออ
อืม
อันนี้ครับเนี่ย
เอออีหยังเนี่ยอืม
ครับนี่ครับ เอออูอูไก่ครับอูไก่
อ่าครับพี่น้องเอาปึ๊บเอา จวดครับ
สุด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 นี่ครับอูไก่ครับ เนี่ยอูไก่ครับ สุดสุดร้อนๆครับอูไก่ครับ
เอากินมานะโอ้ยกโปะ ยกโปะ
นี่ที่ครับ
อ่า
แซ่บครับ
อ่า
แซ่บสุดยอดครับ
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
เดี๋ยวอย่างนี้นะแซ่บสุดยอดครับอูไก่ครับ
อืม
มากินด้วยกันนะครับ
เ
มากินด้วยกันนะ
อ่า
ออตัว
มากินด้วยกัน
อ่า
เออยกโป้กินมานะ
อืม ระวังกันครับมากินด้วยกัน
อ่า
แล้วคืนนี้ผมพวกผมไปพวกผมจะเดินทางเองครับ
อ่า อ่า
คืนนี้ประมาณ
อ่า
เว้ย
วันนี้หัวหน้าซอยบาซีจะพาไปที่ไหน
ไป
อ่า
ไปนี่ครับ
ฮะ
เขียดเขียดน้ำแมงครับ
โอ้
เขตบุรีรัมย์
ไปเขียดน้ำแมง
เขตบุรีรัมย์เขตบุรีรัมย์
อ่า
เขตบุรีรัมย์
เขียดน้ำแมงครับเขียดน้ำแมง
เขตบุรีรัมย์
อ่า
เขตบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ไก่วุ้นเส้นครับโอ้ ป้าดหัวหน้าช่วยขึ้น เอ้ยของแท้ว่าตอนนี้พาหัวหน้าช่วยมานะครับเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่งานนี้ครับ
อืม
ผมผมมือพุทธเขตบุรีรัมย์ครับ
อ่า
คืนนี้ไปแล้วครับ
ไปเขาไป
ห้าสิบเอ็ดครับ
เขาอยู่กองไม่กินเขา
ห้าสิบเอ็ด
โอเค
เขตบุรีรัมย์ ไปจริงๆครับคืนนี้ต้องไปจริงครับ
อืม
กี่ทุ่มเลย
ที่ถูกวัว
ไปยังบุรีรัมย์อ่ะ หาขาของจริง หาผู้สาวโอ้โอ้เออเข้าใจกันนะโอเคครับ <laughs> ไปจากไปใจบุเออโอ้
อ่า นัด
เอา บอกกับพี่น้องหลายๆเนี่ยเพราะว่าเพิ่นกินฮอดเจ้าอืม
บาด
ผม
พี่น้องไปครับ
อ่า
ผมชินฮอดพวกเจ้าหลายหลายครับ
หวัดดีเนี่ยหวัดดีเนี่ยหวัดดีน้ำเนี่ยหวัดดีน้ำเนี่ย
น้ำท่วมน้ำหยังบ่ถามเนี่ยมันว่าตัว
เออยกมือกันเอาไว้ของไว้เอาไว้ไว้ก่อนวางไว้ก่อนอ่า
น้ำท่วมน้ำหยังบ่พี่น้องถามกันเบิ่ง
อ่า เป็นไงสองห้อง
อัน
น้ำถ่วงวะ เป็นห่วงพี่น้องเนี่ยอืม
เป็นห่วงอยู่
อืม
นะเป็นห่วง เพชร เพชรเป็นไง น้ำท่วมข่าววะเพชร
ได้เลย
ครับ
เพชรน้ำท่วมข่าววะ
อ่า
ผู้ใดเนี่ยผู้ใด ผิดไป
เพชรน้ำท่วมข่าววะเพชร
ใช่
อย่าไปเอ่ยสีเขาขึ้นแน่เห็นผู้สาว
นะครับอันนี้ก็ คือทักทายพี่น้องนะครับมื้อนี้พาหัวหน้าซอยไปซิซอยไปซิกินเอากันนะ
อ่ะโอเค
อ่าโอ้เสียบกินไปน้ำกินไปน้ำ
อืม
เอา
เดินทาง
รอไปน้ำ
ตั้งไว้เลย
อืม
บ่ครับ แหม
บ่คือเราก็ตั้งเรียนเที่ยวเลย
อ่า เป็นตาแซ่บไว้
มันคือสิเบิดก่อนแท้ดึงมัน โอ้ใส่น้ำน้อยเกินไปเนาะเออหัวหน้าซอยไปซิอ่ะ ทักทายพี่น้องเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวปั้นให้จะคำนี่ หัวหน้าซอยไปซิกินคำนี่
อ่ะ
เอา
สมมติ
เอาจะคำเนาะ ปึ๊บ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่าใส่ขึ้นเข้าไป
ตักกินไก่ไหม
เอ๊บ เอ
เออผมกินอยู่ก็พอ
อ อืม
บ่จับเลย
กินบ่หมดดอกต้นหยาบกินบ่ได้อะ
อันนี้มัน ว่านั่นก็ค่อยนั่นออกมาอืม โอ้มีหอดกังวางยาหัวหน้าช่วย <laughs> เดี๋ยววางหน้ากันเรื่อยจี เอาจะไว้ออกจะไว้ออกเขาไปไหมเออ
อืม
นี่ครับ คลิปนี้ก็สำหรับไอ้
พี่เด้
เปิดตัวหัวหน้าซอยบาเซียนะครับ
เออเริ่มต้นไหม
เริ่มต้นไหมครับเจอกันไหมครับ
วันวันไปใส่บัว
อ่าว่าหันกับ
หากันมาเห็น
เอ่อหัวจะน้ำหากันพ่อ
อืม
เออเจอไปดีอยู่แก่ไหน
อืม
นะครับ สี่เดือนแล้ว
วันยังมายังยังอยู่
เออ ธรรมดาครับนี่ก็ผู้เบาเมียเมียป๋าครับเออเขาไล่หนี
โอ้ครับเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็ <laughs> นมช่วยเขาไล่หนีครับ เออผมกับเขาหนีครับนะ มีเจ้าของห่างอยู่กันครับ
อืม
อืม เออเอากินนี่พี่น้องเนี่ยกินอีกเนี่ยจะ จะจะให้จะให้
ใช่ฟ้าบันดาลที่เธอมาคู่ของพี่
เออ
ว่าทางที่น้องยังม
เขารู้ในเลือดเลือด
ี รักพี่ไม่กวางดอกฟ้า
เลือด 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 เขารู้ก็แจ้เขาก็ไหนเขารู้เลยเนาะ
พี่จะรักเป็น
ครับ เลยก่อน
เขารู้ว่าแจ้เป็นคนยังไงเขารู้
ห่วงถึงห่วงทุกค
โอ้หูครับหูคืรับหู
น
เด็กว่า
หู
เอาแล้วมีแล้วมีลูกอืม
บ่บ่ บ่มี
แบบนี้บอล
เออ
เขารู้ว่าคนคนเบิ่งว่าคนเราเป็นคนยังไงนะ
อ๋อ
อ่ะ นะ
เรารู้อยู่เขารู้
ครับนาเทสีนี
คนเบิ่งไหม ว่าคนนั้น้
ไปด้วยกัน
พอ
ไม่ไม่ไม่ได้ ขึ้นไหมขึ้นไหม
ได้
ไม่ได้ขึ้นมา
เลี้ยวไปสร้างสวรรค์
ที่ลึก ที่ลึก
ครับผม
ผมขอคำนี้คำนี้ได้บ่
อ่าอ่าอ่าเลยเขา
ผมขอคำนี้ได้บ่
อ่า
ไม่ดี
ไม่
เพราะว่ามันขึ้น มันขึ้นผมฝันมาดี
ฮะ
มันขึ้นผมฝันมาดี
ฝันวางเลยครับเขาขอคำเดียวแล้วครับพี่น้องแล้วก็อ่ะอ่ะขอวางเลยครับอ่ะ
พอได้เด็กก็ประมาณ สองสองแปด
โอ้สิบอกเลข
สองแปด
บอกเลข
เออโอ้ฝันไปเลยสองแปดพี่น้องเออเออวันที่สิบหกเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงคลิปนี้ก่อนเลยแหละครับสองแปดครับนะ
เรื่อง
รถ
อืม
รถรถรถเก๋งรถเก๋งคันที่บอล
บ่ถือว่าโทษหัวหน้าซอยพาเซ่เนี่ย
ขาอะไรเจ๊
รถเก๋ง รถรถเก๋งในกรุงเทพ
เออให้เลขวะ
เออเอาโอเคโอเค
ให้เลขพี่น้อง
เจ้าเจ้าเจ้าเห็นบ่
เจ้าดังแท้ท่านถือเนี่ยเจ้าดังแท้
ฮะ อาทิตย์ เจ้าเห็นบ่ พระพาพระพารถอ่ะ พระพารถเก๋งนั่นคันที่บอลนั่นในกรุงเทพ เจ้าเห็นบ่ อืมบ้านทีหนึ่งอ่ะ
เป็นเป็นใจไม่เรียบเลย
เอาละครับวันนี้ก็ทักทายพี่น้องนะครับ
เป็นไง ไม่ยังไต่มัน
ที่พาพี่น้องมาพอหัวหน้าซอยไป
ไป ปากก็รู้มัน
บอกว่า
ซี่ครับ
บอกว่า
ผมบ่าวจาแล้วก็บ่าวบ่าวลมช่วย หัวหน้าแก๊งซอยไปซี่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
อ่า
ผมคงสิ่งที่ดี ขอ
อย่า
คำนั้นได้แล้วครับ
ย้ำเลขตัวนั้น
อย่าอย่าจะบอกลาจะบอกลา
เลขเลขตัวนั้น
บ่ ที่ ที่บ่บ่ที่ที่ผู้ไทยนะผู้ไทยเดี๋ยวพูดออกไม่เอาอืมผู้ไทย
บอกเพิ่น
เดี๋ยวผมขอคำนั้นได้ไหมครับ
บอกเลขบอกเลข
ที่ อยู่หน้าอยู่หน้าที่ของทุกคนทุกคนได้ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวผมขอ เรียกเรียกตัวนั้นได้ไหมครับ
บอกเลขเพิ่น
เก้าห้า เก้าห้าครับผม แปดสองครับผมขอได้ไหม
สองแปดสองแปด
อืม อืมสองแปดสองแปดครับเจ็ดห้าผมขอได้ไหม
มันอะไรแค่
เอา มันก็โอ้ยแค่สี่ตัวไอ้
อ่า
อืม
โอเคไป
จ้า
ยามหรือว่าพระท่านได้ยามเบียดอยู่
เอาพี่น้องบัดพี่น้อง
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สิไปลำ
อด
อีกหน่อย
อด อด
สิไปลำ
อีกน้อยก็พยายาม
อดเธอยังกินทาเธอขิง อดเธอยังกินนึกดังอะไร อดเธอว่าน้ำพอพุทธี เจ้าหมูน้องเสียพุทธศาสนาตาใส
เออถ้ามันเจอ ถ้ามันเจอสิมันบอกเรา
หักก็ไปอุบันพุทธหิวกตานมแล้วนางเอ๋ย้
โอ นมไงครับเนาะ
เอ็นไกลมอนก็น้องเกียงล่าง
ก่อนหมอนเชียงล่าง
จี
คิดถึงหน้านวลนางสุด
ถึงนานนนาง วางก็
อ้างว้างหัวใจอาว
ความยังงอน
รณ์